สวัสดีครับ ตื่นมาครับพ่อแม่ครัวเนาะ
ทอดปลา
แม่ครัว มาไงครับโอ้ มือกล่อง
สบายดี
ยังเขาก็ตื่นกันมา โอ้พี่วิ เอ่อกลางค่ำกลางคืนบ่อยู่นอน
กูสวยมากแต่เสาเลย เป็นเอื้อยใหญ่ครับ
มาก่อนครับโตสบายดีพี่น้อง จนมาปุ๊บ
มาปลุกเอาน้องไก่ยังสวยนะ เอาสวยนะทำเอื้อยเอามาเลย โอ้ ปลาทอดบ่บาทเนี่ย ทอดเอาเออ
จะว่าคอยมามันเศร้านี่ถ้าไปท่านตื่น แต่ท่านน่ะไปแม่ไปปลุกเขาโอ้เขาประกาศปลุกแล้วมานั่งถ่ายกัน
โอ้ย
ฉันเห็น
ดูปลุกแหละ
ไม่ได้ปลุกแล้ว
โอ้ย
เมื่อวานบ่เห็น
เปลี่ยน
เมื่อวานอะไรไปรถ
เปลี่ยนยางอ่ะ
โอ้กูคือสิรวยแค่เปลี่ยนยางซาน
ว่า มันน่ะมันสายมันแต่เฮ็ดให้แพง
มันบ่มีใส่ตัวไปเปลี่ยนเปลี่ยนมันร
พักยังไง เออ ไปดิ เออ ฮะ โอ้ยพาไปใส่ กูได้เนี่ยจุกเดียวนี่ฮะ ฮะ
สบายดีเด้อ สบายดี สบายดีในคลิปนั้น อ่ะสบายดี
อามาโตมังดัง
เสือยังขาดบ่าอยู่
กูได้เนี่ย
สบายดีเด้อ
ฮะได้เนี่ย จินดาพี่หน่อยจินดา เราเรื่องตื่นแต่เช้าพี่น้องไม่เคยกินนะ
ใช้ใช้ช่วยเขาด้วย
ตื่นจังม่วงเลยคุณเจ้านี่ คุณเจ้าตื่นจังม่วงเลย โอ้ย
ตื่นสวยเป็นหมูอยู่
พี่บอกว่า เฮ้ยเจ้าตื่นจังม่วงให้เถ่า
ได้ฮักว่าให้ตื่นได้นี่นะ
ว่า คนตื่นสวยเอาน่ะ คนสวย คนสวย โอ้ยสวยสวยแท้ตัวสวย
แน่จริง
เอ้าอีร้อยนี่บ่ โอ้ยนึกว่าคนอยู่อยู่เวียงเลย
หาก็มาห่อ
อะไรดีอ่ะ ของจอยพี่น้องกับเราพ่อ
เนี่ยนะสิมาเล่นบุญมาทุน
บ่ เออ
เขาสิมากินข้าวมื้อนี้นะ มาผูกแขนได้มากินข้าว เอาเบาเบาน้อยบ่ได้บอกเขามาผูกแขนมากินข้าว
กินมากิน ฮะ
ก็บอกเขานี่ตี้
บอกตอนนี้ท่านบ่
บ่บ่ทัน
เออ เออแขนหลานเด้อร้อยเด้อ
เจ้าซื้อหยัง
เออเบิ่งน้องไผ่ก็แล่นคายเนี่ยเออคายสักเฮ็ดนี่ก่อน แกงเขียวหวานเว้ย
ถุงสิบพันสิบพัน แกงเทศแกงเทศ
แกงเผ็ดบ่ ยังนี่นะคือเป็นแนวนี้นี่นะ บ่ ฮะ ไผเนี่ย หน้าใหญ่แท้เนี่ย ฮะ ยังบ่แล้วเว้ย
เพชรขนาด ของแกงเพชรเดี๋ยวเนาะ
เจ้าเนาะ เทนกรุงเทพโลดคันหอม
กินข้าวเจ้าอะสาว
อยู่ในกรุงเทพ
เออไปกรุงเทพ เจ้าคายเด้เลือกเอา
เออ
บ่เลือก
เอาสิใส่ก่อนเด้อมัน
อร่อยไม่เหลือ
บัดบัดลาบมันจะง่าย
เฮ้ย
ฮะ
น่าอร่อยมาก
น่าอร่อยมาก
แล้วลองหน่อยเอายังมาเรียบร้อยเบิดเลย
เออ
อันนั้นแหละเที่ยงได้แล้วบ่
ได้แล้ว ให้ป้าเราแต่ง
ไข่เด้
ไข่ก็ได้แล้วถ้าต้มถ้าต้ม
หัวด้วยนะมา
พอเนาะกันเนาะ พอบอกให้มันเค็มเนาะ คนบอกกิน
โอ้ข้าวแซ่บแท้มันนี่
มันแซ่บตะเก้าเขานะ
บ่คนเดียวมาต้องแซ่บ
เออ ผู้ใดยังกัน หาแม่สีเลือนอยู่นี่เด้อ มองมาทางนี้
เป็นทั้งพี่เรือนและซีเรือน
เออ โทรศัพท์โทรศัพท์เป็นติ๊กตักติ๊กตัก ของสาวอ่ะ
เสียแต่มาสวย ทำไมมาเช้าเขาต้องล่า
ทางนอก เอา
นั่งท่าพี่น้อง
มานั่งถ่า
นั่งท่า ฮู้จักแน่นี่เที่ยงไปเลย
<laughs> เที่ยงกันเลยเวลาเนาะพี่ เนาะตาใจ เนาะไอ้นี่
โดย
เนาะ แขวยังเหลี่ยมนะ
ทั้งทึงหกทั้งหลุมสี่แล้ว
เออ
ได้น้ำตก
เบิดแล้วตะคืนเนาะ
มาใหม่ติเลย
เบียร์ดิ
ซ้ายนี่บ่กิน
อีเมอยู่ไหนกะไปครับ เด้ ไม่ได้ทำให้เมียเมื่อกี้ปะไม่เท่าเออไม่เท่าไม่เท่าพัน
เอาแม่ก็จะบอกแบ่งว่าคาถาได้นะพี่
เห็นได้ไหม
สบายดีป่ะ
เออ
เลือดจะคือออก
อย่างนั้น อันนี้กลุ่มผู้เฒ่าทางนี้
คุณผู้เฒ่าว่าคุณนั่ง
ป้ามาได้เนาะโอ้ยแข็งแรงอยู่เนาะ
คุณยางบ่ได้อันนี้ยางบ่ได้พอดี
ชวนเพิ่นไปหาปลาน้ำยาเอาอย่าง
ฮะ
อีชวนมาเอออีชวนมาอย่างนี้
อีอู้มาก
<laughs>
ชวนมา
เชี่ยวน่ะมายายครับ มายายตุกสองตุกเนี่ยโต๊ะแต่โต๊ะเลย
ทุกโต๊ะ
เออทุกโต๊ะ
น้ำเขียวน้ำแดงเนาะ
บ่อ๋อน้ำเลยน้ำน้ำเปล่า เออ ย้ายพี่ก็ได้ครับโอเคผู้พยานทางคนนั่งทางก่อนเลยไป
คนลุกลุกสูบยาเนาะ
เออเจ้าของงาน
ยันมันหลุดมือบ่ฮะ
ป้าน่ะอยาก
บ่
สิเอาเมื่อเลี้ยงบ่ได้เด้อ
ไม่บ่ อภัยอันเนี้ยลูกอภัยอันเนี้ยเรียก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 เบิ่งดูไผอันเนี้ย
ไปเขาโรงเรียน
อันเนี้ย ไผอันนี้คือกันแค่ว่ามันดังบ่มี
ร่างก็มี
มันดังบ่มีคือกันแค่ว่า
เรื่องซื้อหาจักต้นได้
เออ
นี่นี่สิ
มันดังบ่มีคือกันแต่ว่ากับเอื้อยมันนี่
ถูกซื้อให้กระแพง
ซื้อไง
ซื้อยังไงสวรรค์บอก
อันนี้จักพื้นอะไรพื้นอะไรซื้อสะเรื่อง
อย่าดมมือคอย อย่าดมมือคอยอย่าดมมือคอย
แสนเจ็ดแสนแปดจ้ะเอามาให้แม่
ซื้อไว้ใส่เสือเนี่ย
สวรรค์
สวรรค์บอก ไข่ใช่ไหมไข่ต้มแล้ว
ต้มแล้วค่ะต้มอยากได้อยู่อยากได้สีไข่ก็สีขาวแบบนี้ ไปสวรรค์เป็นว่าสิพาไป อันนี้มันเป็นสีชมพู อยากได้อีกสีขาวน่ะมันใส่สีสีใดก็บ่ได้ได้ เป็ดคุณไปทางไหนเลยเป็ดกับแกะน่ะมันลูก อยู่ใช่ปะ
จะว่า
เป็ดกับแกะลูก
ให้ป้าขึ้นนั่งอันนี้จะว่ายันแป้งเต็มด่าป้า
เลย ยันง่ายดิ เดี๋ยวป่าง่ายเนาะลูก
เป็ดกับแกะลูกกูอยู่ใช้เนี่ยบ้านนี้
นั่ง
ใส่สีเดียวกับป้าเลยเหรอ
เอ
เออ
ทำไมใส่คู่แผดกันเลยเรา
แล้วเขาจะว่าลูกเจ้า
มันแก้มใหญ่คือกันบ่ บ่ บ่เอาโต ข้องอแงงอแง
หาอีพ่อนั่นอีพ่อนั่นเอาไว้ใช่
วายวายวาย
เอออยู่อู่บ่
เจ้าของงานเออเจ้าของงานนี่นะ
แล้วมันได้ยินเสียงพอ
เจ้าของงานนี่นะเนาะ
มันเลยแงนทะเลอะไร
เจ้าของงานนี่ เดี๋ยวนะเจ้าของงานนี่นะหล่อเด้เจ้าของงานนี่นะลูกเนาะ เออ
สบายดีสบายดีบ่บางคำสบายดีตีอันนั้นนะ
มาลูก
บ่
มาลูกสบายดีลูกบ่ บ่อยู่ดูบ่าวห้องอ่ะ
มันโน
เอาหรือเปล่า
อีกได้
ฮะ ฮะ
โดย
มาลูกเอ้ย
โดย โดย
นอนดึกบ่ลูกเมื่อคืนนี่ฮะ ฮะฮะนอนดึกบ่ มาลูก นอนดึกบ่ลูกบ่ ฮะ
พ่อและอีหยังนี่
เฮ้ยลูกบ่
ยังยังแต่ ยังแต่ไข่ ไข่
เอามาแล้วไม่ใช่หลัง
ตั้ง ตั้งเหล่าตั้งหน้า
เราก็ยิงสติ๊กเกอร์ออกอ่ะยิงสติ๊กเกอร์ออก
สติ๊กเกอร์ออก มันสิลงก่อนนะ
อืม
ไอ้เนี่ย
ถึงกระจ้างเขาสิ
ไอ้เนี่ย
หัวหน้าเขาสิ
ฮะ เห็นดู ไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ย
ดังแม่กันนี่เพลงดังแม่นี่นะ
ดังดังไม่มีเลย
เออ
ดังป้าไว้อยู่เกาหลีแม่นบ่
เดี๋ยวว่าไปเอาศัลยกรรมเอาบ่ลูก
เออดังป้าไว้อยู่เกาหลี
ตอนนี้ดังเราไปตะทางเทวนี่เนาะ เอาไปตะทางเทนี่นะบ่ลูกฮะ ฮะ บ่เอาโต เอ้ย เอาโตเด้อเอ้ย
ยืนดู
ยืนลูกเออเออเออ
จึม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 
เออเออ
จึม จึมจึมป้าเจ้าที่ออกแต่ไพ่ในมือเนี่ย เจ้าที่ออกแต่ไพ่บ่มือเนี่ย
เอ้ย
ให้บ่ลูกบ่
เขาอึ้ง
เอาลูกบ่ เอ๊ะ
นั่นนั่น
อึ้งเอ้ยอึ้ง
เมื่อคืนนี่ว่าเป็นเป็นเลย
อ๋อ
เมื่อคืนนี่อ๋อเมื่อคืนเลย
แล้วคนอยากหล่อนะ
เออ
พี่แต่อยากไปหล่ออยากไปหล่อเลย
มันเรียนพ่อกับแม่มันละจืดนะเรียนบ่
จืดมัน
กันว่าได้กันเฮาคิดฮอดดิบ่
สิไปซ้าย
จัก
พี่แต่อยากไป มาหน่อยนี่
กันไปเก่งนี่บ่ได้เว้าได้นี่
โคตรโคตรเลยแหละ
โทรศัพท์เจ้าดิเฮ้ย
รู้แล้วเจ้าแล้วไหวเมื่อคืน
บ่มีอะไรใช่ลูก
ว่ายังบ่อิ่มอยู่ตีนอนนะว่า
บ่ลูก
ยังบ่อิ่มบ่
ยังนอนอยู่บ่
มึงมึงมึงอ่ะเป็นแนวใด
โอ้พี่น้อง เตรียม พาเขาสิบุแคน
อ่าที เอาเอาให้จับแน่ขนม อันหนึ่ง
เอาเอา
เอามา อ่ะ
นั่นมีจับขนมเลยด้วย
ป้าเดียวป้าเดียวป้าเดียว
อยากได้ไว้
อืม
เอาเลยเปิดกล้ามให้น้องเบิ่งแน่เปิดกล้ามให้น้องเบิ่งแน่
บ่ทำเบิ่งเป็นดีโทรศัพท์กะฮะอึ๊บอุ้ย
เป็น
แต่ดักดูน
เอาคิดว่าที่เพิ่นเป็นกันแหละเป็นเสยโทรศัพท์
เปิดกล้ามให้น้องแน่
เบิ่ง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 นั่งดีๆเห็นแนวใดจากข้อบิดข้อเงียงฮะ
หัวกับพิษ
เออ เห็นแนวใดจากข้อบิดมึงมึงดูมึงดูมันครึ่งขึ้น
เออคือจะขืนจะ
เออ
แม่อันนี้แทงหมาเพิ่นแม่แม่
อ่ะพูดดิมัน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 มาสะกดสะกดสายตา
เบิ่งแท้
เออ
หาเบิ่งแต่เพลงเดียวนี่ได้เพลงอื่นก็บ่เบิ่ง
เออ
เบิ่งแต่เพลงเดียวนี่แหละ
มาพูดมามากินซะแทงตาแทงตา นี่นี่นี่กลับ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 ตากระจังเลมองเบิ่งดูครับตาที่มึงครับก็หูจักเรื่องเล่าวน้ำหมูคุณเล่นนายเด้สามเดือนหูจักเบิ่ง
โทรทัศน์มาเปิดก็บ่ได้โทรทัศน์
เนาะเออโอ้เด็กหน่อยสามเดือนนี่ยังไงบ่บ่ฮะ
ข้อยก็ให้เฮ็ด
อ้าว
เอาแล้วบัดนี้
ปู
เอาแล้ว
เอาบาทนี่
ข้อยก็เลี้ยงลูกมาสี่ห้าคนกับบักน้ำนี่แหละกว่าหมู่
อะไรยังว่ามันหูจักเบิ่งอีกขนาดนั้นอ้าว
เป็นไรลูกเลี้ยงลูกฮะฮะลูกเลี้ยงลูกเออ
เออบ้าบ้าบ้าป้าที่ให้กินนมเพิ่นจ้ะ